ยจัดมาฮะ นี่คือด่านอะไร
มาเลย
ซิตี้ไฟ
ไฟ ดาบวิชานะนั้นโดนอะไรทุกอย่าง
เดี๋ยว
นมข้นเต็มตัว
ภาพแม่งติดเลยชิบหาย
นมข้นก็เต็มตัวเลยนะ ผมเป็นบอกอลิซอนก็ดีเหมือนกัน
ตายเหรอ อะไรมันแฉะตรงนั้นน่ะ
น่าจะเป็นนม
เออเพื่อ
เฮ้ยเอื้อ แม่งวิ่งโคตรห่าง
เออเพื่อ เออเพื่อ
End of the line. Let's move. Hey, Bill, I think I might have missed the finer points of your plan.
เดี๋ยวมาเรียน รู้
I caught all the train
มาเลยรถว่ะก็น่ารัก
to paradise, but I missed the part where we're stranded in the
เออ หนีกัน
มีอะไร
What?
เก็บได้บ้าง
นี่
Oh, you getting tired, Francis?
ว้า ว
Tell you what,
ว้า
I'll go find us a boat, man.
ว
I'll come back and pick you up and carry you there.
มี lightsaber ด้วยว่ะ
I'm going, I'm going.
แต่เบาเสียงมันเรียบร้อย ไหนมีอะไรเล่นบ้าง lightsaber ดีกว่า
หนีกันแม่งดังบึ้งบึ้งมาเก็บพยาบาลก่อน
จัดไปเก็บกระสุนก่อนโต๊ะไปบ้าน มีอะไรเล่นไหม วืนวืน กดปิดไฟฉายไงวะเอฟป่ะ
You go ahead, I'll follow you.
มา กด F ปิดไฟฉายไปยัง
โต๊ะกดเพิ่มตรงไหนวะ
ฮะ
Louis!
พูดเลยวะ
Let's get moving.
X ไง X
Right behind. Nice job!
Z ก็ได้เด้อ
Lovely. You got your... Come on!
เรียบร้อย
ไปไป
เอฟเหรอ
Sweet. I'm here.
มาเรือปุ๊บ เย้
ทำไมปืนกูมัน
Reloading!
ตาวว่าเรือ
เงิน
วืนวืนเสียงโคตรดัง
มันยิงอะไรเหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
มาเลยมาเลย
ตรงไหนวะปุ๊บตามเด็ก
อืออืออือ
Reloading!
อยู่เรารีบว่ะไปละเออ
อือ
ตอนนี้มีแทงปะวะ
อืออือ ไม่น่าจะมีด่านแรก
โอ้ยไข่ข้าวกับไข่ข้าว
บุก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 มีอะไรบ้าง
ไข่ข้าวไข่ข้าว
อือ
ไข่
อุ้ยตัวอะไร
ข้าว
Would you shoot me?
เอ้า
ก็เอาเอ๊ะอะไรวะ คืออะไรวะ ปืนพกเหรอ
ปืนอะไรอ่ะ พกคู่เหรอ
Weapons here!
โอ้โห
ใช้แล้วกัน
ไม่ปีนขึ้นมาได้ไงวะตกได้นิดนึง ข้างหลังตัวอะไรวะ
Reloading!
ข้างหลัง Smoker เนี่ยกูข้างหลังเซฟอะ
ไหนวะ
เซฟเนี่ยเซฟนอนตาย
หนีกัน อือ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 
Reloading!
ลงไปดิวะอะไร
เออว่าเทพนอนตาย
วืนวืน ว้า อาราคิน เออ
เฮ้ยพัตเตอร์
ว้าว ทำละ
หนีกัน
ก็น่ารัก บุ๊กก็น่ารัก
กูเห็นเป็น hunter ดิ
This is why the harbor's closed.
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ข้าวข้าว วืน
มีเข็มฉีดยาเฮ้ยในนี้มีปืนเอาปืนแป๊บ
วืนวืน อะไรวะ
มีปืนไงมีปืน
ลูกซองเหรอ
ไม่แป้ง
อ๋อ ได้ได้
เพื่อ ไปเลยเดี๋ยวนะเสียงอะไรวะ
เอาว่า มาเลยร้อนเปลี่ยนมาใช้เอา
เฮ้ย Charger ข้างหลัง
แต่ว่า
ตายแล้ว
เหมือนได้ยินเสียง Charger อยู่อะ
นั่นดิ
ไม่ใช่ว่าตาย
ไหนวะ
รู้สึก Charger ตรงนู้น
โอ้ย Boomer
ตาย
ก็กู
เหมือนได้ยินเสียง Charger หรอวะ
เฮ้ย ปืนอะไรอ่ะอ๋อปืนพก
ไม่ได้ยินเสียง Charger จริงนะ
ใช่เหรอ
เอาใช่ โอ้โหเอานี่ดีกว่า วืนวืนเอาวะ ตกใจหมดตัวเลยวะ แค่เสียง
อุ้ย Hunter
เฮ้ยทำนะ ทำนะแต่ ก็ไปละ กูไม่รักทำนะ
ในนี้มีอะไรไหม
ต้องเข้าไปดูเว้ย
ก็ดูนี่ไง
อันนี้อะไรเป็นพกว่ะเอาเฮ้ยเทปมาเพื่อไปกิน
เอาเฮ้ยไอ้เทส
Grab and peel.
เทปยิงทิ้งตายยังวะ ไม่ตายว่ะ
กูได้ยินเสียงตัวอะไรวะ
แท็กซี่อ่ะ ด็อกกิ้ง
นี่อยู่ไหนวะ
ทางไหนจากไหนก็ไม่รู้แต่ได้ยินเสียงมัน เฮ้ยได้ยาฉีด วิ่งมาวิ่ง
อยู่ไหนวะ
ไม่เสียงว่ะดูดิ
ไหนวะ
เอาไงวะ เฮ้ยถึงซอบุ๊กแล้วต้องถึงซอ
เออ
ก็เอาเทไว้อ่ะ เอาเทไว้อ่ะเอาวะ
Reloading!
ดีเหมือนกันคนเรา
ตรงนี้แหละ
เฮ้ยเอากระสุนไฟก่อนเร็วๆเดี๋ยวแป๊บนึงตั้งติดตั้งก่อน
รถไฟเหรอ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเอาอันเนี้ย
เฮ้ยนั่นพยาบาลกู
Cool.
ของใครวะพยายามใครเลือกรถไม่มีใครเลือกรถเลยเหรอ โคตรกอง ตาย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  ไอ้กลุ่มตรงไหนวะบุ๊ก
มาทางไหนอีกวะ
ตรงไหนวะ ก็ไฟไหม้โอ้ เฮ้ยตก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 เฮ้ย Spitter โอ้ยร้อน
เออ
Spitter
ปิดตายเถอะ มีระเบิด
อันนะกูเจอ Hunter
อือ
ตกใจไหน โอ้ headshot
นี่แน่
เฮ้ยใครเทปมันบิน
Pipe bomb here!
เดี๋ยวปาระเบิดก่อน
เฮ้ยระเบิดระเบิด
Grenade! Reloading!
โคตรตั้งใจ
ไปไหนต่อวะ
ทางนี้ปะเฮ้ยระเบิดไบโอบุ๊
มาเก็บเอง
เก็บ เหมือนได้ยินเสียง
อุ้ย จ็อกกี้
นี่เป็นจ็อกกี้อาก้าเหรอ โปครับโปแต่ปืนเนี้ย แล้วปืนเก่ายังไม่ได้ยิงกระสุนไฟเลยเสียดายว่ะ
เฮ้ย M1 เกรน
ยิงทิ้งนะยิงกระสุนไฟทิ้งนะ นี่แน่กระสุนไฟเยอะนะ
มึงดู M1 เกรนก็เท่
สวยสวยอยู่สวยอยู่
เดี๋ยวลงคลิปปกติจะได้เห็น M1 เกรนด้วย
เฮ้ยมันมีระเบิดไบโอบุ๊บ
ได้เดี๋ยวปานแรกก่อนแล้วกัน
ต้องป่าล่อตรงนั้นต้องมีแผน
กูก็ว่ากันแหละ
เฮ้ย โอ้แม่งบุ๊บเอ็กเรียกผีโคตรเยอะเอ้า นี่อะไรครับเนี่ย
เพื่อเสียงแฟคทอรี่มันเท่สัส
ตู้ไปโอ
กูได้ยินเสียงแทงในนั้นน่ะในตู้คอนเทนเนอร์อ่ะวันนี้เราเปิดไปเจออ่ะจำได้ป่ะ
เปิดมามีไบโอมาแน่นอน
นั่นแหละ
บุ๊บทำไมความเงียบนี้มันคืออะไรบุ๊บ
ฮะ
เคลียร์ผีรอบๆก่อน
เอาไง
เคลียร์ผีรอบๆก่อน
เอาไงเอาไง ค่อยๆไอ้
ได้ยินเสียงแทงว่ะ
ชิบหายไม่กล้าเข้าไปว่ะ
กูเปิดแล้วมึงต้องช่วยกันยิงด้วย
มาเร็วมาเร็ว
Unbelievable.
กูต้องเปิดเลยวะ
Are the biggest chicken
เร็ว
มาแล้วเอาแล้วบุ๊บ
วิ่งวิ่งเร็วโอ้ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เราไปกันไป ตกใจหมดมากเลย หัวบิวไม่เข้าใจดีอ่ะ บิวไม่เข้าใจดี
โอ้ย สวยแล้ว
ผีนั่งคุณ เนี่ยโอ้โหเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยบิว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 
เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ย
ใครมันตกวะ
โอ้ยเชิดเชิดชิดชิด ชิดชิดชิด
ทำนะ
ชิบหายน่ากลัวสัตว์ อืออืออือ
Reloading!
Weapons here!
ใค ตายบิว
Reloading.
จะช่วยนาย เอง
I know we gotta move, but I gotta heal you.
โคตรคนดีสังคม
มีเรื่องคนเรา
That's one I owe you. Weapons over here!
เอากระสุนก็ดีกว่า
มันไม่มีแท้งตัวหนึ่งแบบเซอร์ไพรส์แล้วอะไรแบบนี้ มีไหม
Ah.
โอ้เดี๋ยว
สัมผัสได้ถึงแท้งตัวหนึ่ง
เดี๋ยว คงไม่เจอมั้งนี่ระดับปานกลาง
ตกใจหมด
งอมสิ่งแค่เอ็นหนึ่งเกรนเทสัน
โคตรเท่อะก็ ถ้าเขาเป็นคอสโบอ่ะ
เอาดีเหมือนกัน
ถ้าล่า
ไปไหนต่อวะ
ทางไหนบ้างวะ
เฮ้ย
ทางไหนวะเนี่ย
ซุ่ม
ต้องหมอจริงๆแต่ ได้ทำ เดียวกัน
There's a charger!
เอื้อ
Stop this!
ดีเหมือนกัน
ได้ข่าวเติมเลือดมา มาเก็บเหรอ
Reloading.
วันช็อตวันคิวเฮ้ยคอมพิวเตอร์
Hey, man, that's not cool.
ต้องร้อนแรงเฮ้ยพวกเราเปิด
ระเบิดเดี๋ยวปาทิ้งก่อนปาทิ้งอันนึง
แล้วปลาตรงไหนอะบุ๊กปลาอะไรตรงนั้น
เออ
เมนอะไรใหญ่เลย
ไม่ได้ตั้งใจ
Reloading!
มันติดเอง
ยิงยิงเลย มาระเบิดใส่เพื่อนอยู่โคตรหา
ดีเหมือนกัน
เสียงก็โคตรเอา
Reloading.
Pass the bricks.
ไม่มีอะไรเก็บมั่งปลา
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
Use your first aid kit.
เฮ้ยโอ้ฟาซิใจดี
อะไรมา
เย็ด
เฮ้ยบุ๊ก
Ah,
บุ๊กจิ้มบุ๊กจิ้ม
thanks. I owe you a big one.
เออ
บุ๊กยาจิ้ม
ได้เลย
Reloading!
จิ้มแล้ววิ่ง
เดี๋ยวค่อยจิ้มเวลาขับขัน
ตกไปแล้ว สมญานามยานี้จิ้มแล้ววิ่งสมญานามให้ดี ตุ๊บหมา เคลียร์ทางเคลียร์ทางเออข้างบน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 
Reloading.
ไหนวะ เฮ้ยถังระเบิดแป๊บนึง
อะไรวะ
เอ้า
Hey, man, that hurt!
ไอ้สัส ดีเฮ้ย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 
Nicely played, sir.
เหมือนกูโดน
Reloading!
ไอ้ตรงนี้ตัวก่อน เรื่องผีเกย์ด้วยผีไม่ยืนซ้อนตัวกันโคตรเกย์
เออ ดีเหมือนกัน ไปไหนกันวะ
Reloading.
เฮ้ยเทปเทปเทปปุ๊บ
เฮ้ย
เทปเทป
โอ้โหเป็นตัวเลย
Reloading.
ฮะ
Weapons over here!
เฮ้ยปืนคุณพันปืนคุณพัน
ได้ บึ้งบึ้งคุณผัด
ไปยี่
ทางไหนวะถูกทางเหรอทางนี้เนี่ย
ครับนี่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 
ทางนี้เดี๋ยว โอ้ยโอ้ยตกนิดป้าโอ้โห ร้อนแรง
วูบวูบวูบอะไรเนี่ย
เคลียร์ทางเคลียร์ทาง
เออ
โดนอีก
เออ
เคลียร์ทางเคลียร์ทาง
เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่
ปุ๊บ ระเบิดระเบิด
Weapons over here.
เฮ้ยระเบิด
ระเบิดไฟด้วย อย่าปาทิ้งนะ ปาทิ้งแล้ว
ไง
Fire in the hole!
ปาทิ้งแล้วปุ๊บ เฮ้ยมาดิจ็อกกี้อยู่ข้างหลังนะจ็อกกี้ข้างหลัง
That's some crazy zombie! Reloading!
โอ้โอ้
อะไรเยอะ
โอ้โอ้ my god โอ้โหมาจากไหนวะ ช่วยฟันซิกับยูก่อนสปาร์ตันมาจากไหน
Watch your
หมดยัง
หมดยังวะ ฟิวจะตายฟาซิสตาย
อาฟาซิตกูจะรักษาให้มึงนะ
Let me heal you up.
ไอ้จิ๊บ
ไป
ไปป่านี้ อยู่เปล่า ตาเอ๋ตาเอ๋ มีอะไร
มีอะไรไหมมีอะไรไหม
เฮ้ยมีกระสุนไฟป่ะ
กระสุนเลเซอร์ไหมเหรอ
กระสุนเลเซอร์ ถังน้ำมันด้วยว่ะ มีเอ็มไอปืนถังด้วย
Weapons over here.
ระเบิดระเบิด
ระเบิดตาว่ะระเบิดไอ้เนี่ยสองอันเลยปาทิ้ง
เอาไปปาเล่นอันหนึ่งเร็ว
Weapons over here.
ๆอ่ะปาตรงนี้
ปาเลย
ปาเล่นตรงนั้นเลย
อันนี้สองแล้ว
Grenade!
เอาแล้วเก็บหน่อยครับ
ชิบหาย
อะไรวะจ็อกกี้จ็อกกี้พวกมึงทำอะไรทะเลเพลิง
<laughs> ก็เผาสดไงย่างสด
ที่อะไรพวกเจมังมุมเหรอเพื่อน
เออ
วันนี้ผู้รอดชีวิต
เออพวกเราชีวิตมึงยังมาอีกเหรอ
ก็ร้อนแรง
เฮ้ยเฮ้ย
เลเซอร์เลเซอร์อีกที โอ้ยร้อนมันกดมา เฮ้ยเฮ้ย บุ๊กไม่มียากระป๋องว่ามีโค้กว่ะมีโค้กบุ๊ก
ฮะ ให้ตายให้เพื่อนไป
มาเปิดทิ้งครับ
ให้เพื่อนเก็บไป
ปาทิ้งดีกว่า
ไม่ดี
ระเบิดเหลือดูดิ
เอ๊ะมันไปได้ไงวะเฮ้ย <laughs>
โคตรเอา เพื่อนคุณรีบ อันนี้ปะขึ้นมา
ใช่อะไร เจออะไรไหม
ไปวะเราโอ้
Weapons here.
เออกูได้ยินเสียงเรื่องแปลก
Weapons here!
ไอเทสไอเทส
Reloading!
อะคืออะคืออะคือ ไอซิล
เขาเคยมาเรื่อยๆคอยติดตัวมา ไปตัวมาครับ
ดีเหมือนกัน
ครับเตรียมมาเดี๋ยวท่านเตรียม
Reloading!
เอาหาไปไหน ก็คือ เราเอา อยู่ไหนแล้วเพื่อน
เอื้อเอื้อ
คุณพี่เป็นอะไร
พร้อมยัง
ยางมันกระเพราอยู่
ดีเหมือนกัน เร็วโอ้ยใครยิงกู
ไอ้มันยิงวะ นี่มีปืนอยู่กี่คนเนี่ย
เร็ว
ไปสิเดินเดินกว่าข้าง ยิงไอ้มันยิงกูเดียว
เดี๋ยว
ไอ้พวกคนโหด เอาโค้งมากิน
ก็คือ
ไอ้มันยิงกู ไอ้พวกสปิเตอร์ปุ๊บ ใส่กางเกงอะไรกินตี้อะไรเหรอ
Reloading!
ถ้าตายแล้วเหรอ
ตายแล้วไปไหนต่อวะ
ทำมาฆ่าอะไรอ่ะระเบิดอีกแล้วเหรอ อ้าวลงมาเฉยเลย
Pipe bomb! Grenade!
ไปบอม ลงมาเร็ว ก็
อ้าว เกือบไปแล้ว
ที ตอนนี้ยังไม่เจอวิกฤตด้วย
เออไง
ผมก็ไป
ดีเหมือนกัน ปืนอะไรน่าสนใจมากไม่มีเลย
Zoe, I know you're mad at me.
I really don't want to hear it.
Zoe, listen. The four of us are all that matters now.
Bill, I'm not ready to.
Come on, girl. Time to heal up.
What the fuck?
เราอยู่ไหนเพื่อน สนุกมากไหม เดี๋ยวมันยังไงวะ แล้วทำไมกูเป็นลูกหมา
อยู่กันไปเร็ว
มีปืนอะไรบ้างตัว ไอ้ปืนอะไรดีปะ
I'm reloading.
ไม่รู้
อันนี้คืออะไรวะ ลูกซองดีกว่าเกมนี้ จะมีพวกคู่เกมนี้เรียบร้อย
Yeah, let's do it.
เฮ้ยเพื่อนพยาบาลเหลือวะ
เฮ้ย
วะ
มีคนยังไม่เก็บหรือเปล่า
อ้าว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  ฮัลโหลแมน
อ้าวกูค้าง
เฮ้ยตกใจหมดหาย กูตกหัวทิพย์
กูค้างอ่ะ
จ็อกกิ้งวิ่ง